สภาพแบบนี้เนี่ยนะมากินข้าวที่ร้านหรู
ใช่แล้วครับ
นี่หัดดูตัวเองสักบ้างนะ ว่าสมควรที่จะเดินเข้ามาในร้านนี้หรือเปล่า คุณคะ
คะ
ฉันมาสมัครงานค่ะ
เออแต่ร้านเราเต็มแล้วนะคะ
เต็มแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เออคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะนะคะฉันขอร้องนะให้ฉันทำตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะฉันตกงานมาเป็นเดือนแล้วอะนะคะ
อืม เดี๋ยวลองเข้าไปคุยกับผู้จัดการนะคะว่าเขาจะรับไหม
ได้ค่ะ
เชิญด้านนี้นะคะ
อ่าฮัลโหลครับ ร้านน้ำแข็งไหมครับ ไม่เห็นน้ำแข็งมาส่งตั้งหลายวันแล้วอ่ะมาส่งให้ที่ร้านหน่อยนะ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเท่าเดิมครับโอเคโอเคโอเคครับครับครับ
ผู้จัดการคะมีน้องมาสมัครงานค่ะ
เอา เราปิดรับสมัครไปแล้วนี่ โอ้ย เอาไหนๆก็มาแล้วเอาประวัติมาดูหน่อยดิ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวต่อเลยนะคะ
อืม อืม จบม หก เหรอ ประวัติการทำงานก็ไม่มี อืม
คือว่า หนูเรียนจบมาแล้วไม่มีทุนเรียนต่อค่ะ หนูของานทำหน่อยได้ไหมคะ นะคะตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ
เอ้ย จริงๆแล้วอ่ะทางเราก็ไม่ได้เปิดรับเพิ่มแล้วอ่ะเข้าใจไหม ร้านเราเป็นร้านเล็กๆไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตอะไรอ่ะแต่ไหนๆก็มาแล้วเนาะ พี่ก็จะรับรอไว้ก็แล้วกัน อืมแล้วเรา พรุ่งนี้พร้อมทำงานไหมเนี่ย
พร้อมค่ะ เริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่ะพรุ่งนี้ก็มาให้ตรงเวลาก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะหนูขอกลับไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย ไอ้ก็มาป่วยเลยวันนี้ก็ไม่รู้เนี่ย ลูกค้าก็จองโต๊ะไว้ อืมเอออายรีบๆจัดร้านเลย เอาเช็ดตรงนั้นหน่อยให้เช็ดให้สะอาดเลยนะอืม อืม เฮ้ย ฉันลืมของสำคัญไว้ที่บ้านอ่ะ ฉันต้องรีบกลับไปเอาของที่บ้านเอออาย เดี๋ยวดูแลร้านแทนฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านไปเอาของสำคัญอ่ะแล้วถ้าเกิดลูกค้ามารับออเดอร์ได้เลยแม่ครัวมาแล้วอยู่หลังร้าน อ่ะเดี๋ยวฉันรีบมานะ
ค่ะ
อืม
อะไรของเขา พูดผิดผิดถูกถูก พูดก็ คนเดียวตอบคนเดียว เฮ้ย มาหาใครอ่ะ
เออคือ
คืออะไรมาสมัครงานเหรอโอ๊ยไม่ไม่ยังไม่เปิดอะเต็มแล้ว
คุณเป็นพนักงานใหม่เหรอครับ
เอ้า จะใหม่จะเก่าแล้วมันยุ่งอะไรด้วย
แล้วนี่คุณแป๊ะอยู่ไหมครับ
อยู่ก็เห็นแล้วสิ ไม่อยู่หรอกนี่ถ้าจะมาเนี่ยมาวันหลังให้มาหลังเลิกงานนู่นตอนนี้ออกไปได้แล้วปะ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านไป ไปสิ น้ำดำมองมองอะไรเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย คนสมัยนี้แปลกๆ
อาย อาย ลูกค้ามารับออเดอร์ลูกค้าเร็ว
อ๋อค่ะ เออ สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
พอดีว่าฉันสั่งอาหารไว้นะคะ จะมาเอาหูฉลามกับปูอลาสก้านะคะ
อ๋อ รอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ฉันนั่งก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รอได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีส่งค่ะ
ค่ะ
กลับดีๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อให้ไปช่วยด้านในครัวเหรอคะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครับ คุณครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเข้ามาในร้านฉันบ่อยจังเลย
พอดีผมมากินข้าวอะครับ
นี่ สภาพแบบนี้เนี่ยนะมากินข้าวที่ร้านหรู
ใช่แล้วครับ
นี่หัดดูตัวเองสักบ้างนะ ว่าสมควรที่จะเดินเข้ามาในร้านนี้หรือเปล่า
เออ แล้วผู้จัดการแป๊ะไม่อยู่เหรอครับ
ไม่อยู่ นี่แกรีบออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะให้ยามมาลากคอแกออกไป
คุณนั่นแหละที่จะต้องออกไป
เออคุณแป๊ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรไปไล่ลูกค้าของผมอ่ะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาคือลูกค้าประจำ และเขาก็เป็นวิศวกรรับเหมาก่อสร้าง แล้ววันนี้เขาก็มาจองโต๊ะเลี้ยงรับรองหัวหน้าคนงานต้องห้าสิบคน
เมื่อไหร่จะมานะ
เฮ้ยคุณก๊อตโอ้คุณก๊อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแป๊ะ
โอ้โห คุณก๊อตมากินกาแฟที่นี่เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับเออว่าแต่คุณแป๊ะมาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
อ๋อ ผมเป็นผู้จัดการอยู่ที่ร้านที่เนี่ยครับ
เอาเหรอครับลืมไปเลย
ใช่เลยครับผมเพราะว่าผมออกมารับออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งข้าวไว้ร้อยกล่อง
โอ้
อ่า
ดีจังเลยครับคุณแป๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นคุณก๊อตที่นี่เลยนะครับเนี่ย
ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยครับคุณแป๊ะนี่ก็เพิ่งปิดโครงการได้
อืม
ผมว่าจะพาหัวหน้าคนงานเนี่ยมาเลี้ยงสักห้าสิบคนเลยนะครับ
โอ้โหจริงไหมครับเนี่ย
ครับ
มาเลยมาเลยครับผมยินดีต้อนรับเดี๋ยวผมอ่ะจะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับคุณก๊อต
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแป๊ะ
ยินดีมากๆเลยครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ครับไปเจอกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับก๊อต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออจริงเหรอคะ อายขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
อาย เธอไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอะ
ตอนที่เธออยากจะเข้ามาทำงานที่นี่ เธอก็อ้อนวอนขอร้องฉัน ฉันก็สงสารเธอ ฉันก็เลยรับเธอเข้าไว้ แล้วตอนนี้เธอมาตอบแทนบุญคุณฉันแบบนี้เหรอ ต่อจากนี้ไป เธอไม่ใช่พนักงานของที่นี่ เก็บข้าวเก็บของแล้วออกไปซะ ออกไป
แม่
คุณก๊อตครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณก๊อตตามผมไปที่ห้อง วี ไอ พี นะครับ คุณไอซ์ถือเมนูตามผมเข้ามา
ได้ค่ะ
คุณก๊อตเชิญทางนี้ครับ
ครับ
อาย การที่เธอได้ทำงานในร้านหรูๆแบบเนี้ย มันไม่ได้ทำให้เธอสูงส่งกว่าใครเขาหรอกนะ แต่เธอกลับทำตัวได้แย่มาก